FM 91 วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10มาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์คะ
อ่าฮะ
อ๋อพระอาจารย์สัญญาณได้ยินแล้วค่ะเมื่อสักครู่ไม่ได้ยินนะคะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อันดับแรกก็กราบอาราธนาพระอาจารย์
ใช่
ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
อืม อ่าฮะได้ ก็จะฝากในเรื่องของ ความเป็นผู้ไม่ ประมาทนะที่พระองค์เนี่ยได้ทรง ตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานนะ คำหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้ก่อน ที่พระองค์ปรินิพพานแล้วก็จะไม่ ได้พูดอีกก็คือให้พวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ประมาทตอนนี้ พระองค์ก็บอกว่าความไม่ประมาทเนี่ยเป็นยอดของกุศลธรรมทั้งหลาย นะสูงสุดเลยนะในความเป็นกุศลทั้งหลายเนี่ยไม่มีอะไร ยอดกว่าเรื่องของความไม่ประมาท แต่ทีนี้เมื่อเราพูดถึงความไม่ประมาทเนี่ย เราก็ มองว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท พระองค์ก็ขยายความไว้ว่าผู้ที่ไม่สำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ที่ไม่ประมาท นะ ดังนั้นการสำรวมอินทรีย์ทำอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าให้ นำจิตเนี่ยมาอยู่กับอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวที่พระองค์ทรงแนะนำคืออะไรก็คือกายของเรา พระองค์จึงเรียกว่ากายคตาสติ ดังนั้นในขณะ ที่พวกเราเนี่ย สร้างอารมณ์อันเดียวคือตั้งจิตของเราเนี่ยอยู่กับกาย นะที่เรียกว่ากายคตาสติ ขณะนั้นเนี่ยเรียกว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วนะ ก็ให้พวกเราได้ทราบว่าการที่เราเป็นผู้ไม่ประมาทเนี่ยหรือความไม่ประมาทเนี่ย มันมีอาการอย่างไรเราต้องทำตัวอย่างไรทำใจอย่างไรนะ ก็คือทำ ด้วยการนำใจเนี่ย หรือจิตของเราเนี่ยมาอยู่กับกาย ซึ่งเป็นอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณนะอย่างหนึ่ง นะที่เรียกว่ากายคตาสติ ดังนั้นในขณะที่ตั้งจิตอยู่กับกาย ขณะนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ทีนี้ตั้งจิตอยู่กับกายเนี่ยทำอย่างไรได้บ้าง การอยู่กับลมหายใจ นี่ก็ได้เป็นกายคตาสติ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้นะ หรือว่าการตามรู้อิริยาบถ นะ การก้าวไปถอยกลับเหยียดแขนคู่แขน นะการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะ นี่ก็เป็นลักษณะของกายคตาสติ ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ หรือการที่เราหมั่นพิจารณาเห็นความไม่งามของกาย นะเห็นโทษของกาย อันนี้ก็เป็นกายคตาสติด้วยเหมือนกัน หรือถ้าเราทำกิจการงานอย่างเนี้ย พวกเรามีกิจการงาน จะขับรถจะกวาดบ้านถูบ้านจะทำกิจการงานใดๆแล้วมี ความรู้อยู่กับกิจการงานนั้นๆพระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอันนี้เป็นลักษณะของ สติอธิษฐานการงาน นี่ก็จัดเป็นกายคตาสติด้วยเหมือนกันนะ ก็ ฝาก ข้อธรรมให้กับพวกเราไว้ในเรื่องของความไม่ประมาทแล้วก็อาการของความไม่ประมาททำอย่างไรพวกเราจะได้นำไปฝึกหัดประพฤติปฏิบัติกันนะ
ค่ะ พระอาจารย์คะคำถามจากท่านแรกเนี่ยเขาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้นะคะ คือเขาบอกว่าสังเกตว่าคนใกล้ๆตัวเนี่ยหลายคนก็ยังคงเป็นทุกข์มีความเครียดนะต่อเนื่องจากเรื่องสถานการณ์โควิด -19 เพราะว่าทั้งชีวิตไม่เหมือนเดิม การทำมาหากินยากลำบากขึ้นนะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์พูดถึงโควิด -19 ในมุมที่ มันเป็นประโยชน์กับมนุษย์พระอาจารย์มองเห็นมุมยังไงบ้างอะคะ
ในมุมประโยชน์นะเท่าที่ผ่านมาเนี่ย นะอาจารย์ได้เห็นว่ามันเป็นเหตุปัจจัยให้เราเนี่ยได้ กลับมาอยู่กับตัวเองได้กลับมา ประพฤติปฏิบัติตามที่พระศาสดาได้ทรงตรัสเอาไว้ เพราะมันจะเป็นลักษณะของ มหันตภัยอันร้ายกาจที่มันเกิดขึ้นในโลกเป็นกันทั่วทั้งโลกนะ ก็จะเหมือนอย่างพระสูตรที่เคยได้ยก ไว้ให้ได้ทราบนะว่าเมื่อคราวมีมหันตภัยพระองค์ให้ทำอะไรพระองค์ให้ เราเนี่ยประพฤติธรรม 2ประพฤติสม่ำเสมอ3สร้างกุศล4ทำบุญ เราจะได้กลับมาอยู่กับตัวเราเองเป็นโอกาส ของเราที่ ทุกคนทั่วโลกมัน ต้องหยุด การทำงานกันหมดต้องกลับมา คิดใหม่ทำใหม่ในหลายๆเรื่องนะก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในความแก่ความเจ็บความตายซึ่งมันมีได้ตลอดเวลา และถึงแม้ไม่มีโควิด นะมนุษย์ก็แก่เจ็บตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ แต่นี้มันเยอะหน่อยก็ทำให้เราได้รู้สึกตระหนักถึง ความไม่ปลอดภัยของชีวิต แล้วเราก็ได้กลับมาทบทวน ความสำคัญของชีวิตว่าชีวิตเกิดมาเนี่ยจริงๆแล้วควรทำอย่างไร นะ ดังนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นมุมประโยชน์และอันนี้แหละที่พระองค์เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์เราที่จะติดตัวเราไปตลอด การยาวนานภพชาติต่างๆก็จะติดตัวเราไปนะ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปนะคะก็ขอพระอาจารย์ชี้แนะเรื่องการสร้างศรัทธาที่ถูกต้องนะคะว่าเราจะทำให้เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ย มันมีอย่างนี้คือว่าพระเจ้าจะแบ่งนะพวกไม่มีศรัทธาเลยนี่กลุ่มหนึ่งนะไม่เชื่อไม่เคารพไม่นับถืออะไรเลยอันนี้พวกหนึ่ง พวกที่สองเนี่ย เริ่มมีศรัทธามีการเคารพมีการนับถือมีการบูชา แต่ก็ยัง เคารพหรือนับถือบูชา ทั่วๆไป พระองค์จัดว่ายังไม่ถูกต้องนักนะเช่นอาจจะไป เคารพทิศเคารพ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นะเคารพภูเขาแม่น้ำลำธารอะไรต่างๆเหล่านี้นะ อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามนี่ก็คือ การมีศรัทธาที่ถูกต้อง การมีศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ย มุ่งเน้นไปสู่ที่ไหนก็คือผู้ที่รู้จริงรู้เกี่ยวกับโลกธาตุเนี่ยการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจริง ซึ่ง พระศาสดาของเราเนี่ยได้ประกาศความเป็นผู้รู้ทั่วถึงเป็นผู้รู้จริง ในเรื่องเหล่านี้ นะในเรื่องของชาติชรามรณะความแก่เจ็บตาย และถ้าบุคคลใดเนี่ยมามีศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของพระตถาคตและคำสอนของพระองค์เนี่ย พระองค์จัดเป็นสัมมาทิฏฐินะ เป็นมีเรียกว่าเป็นการมีศรัทธาที่ถูกต้องที่เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นโสดาบันบุคคล นะว่าจะต้องมีศรัทธาที่ถูกต้องและตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องได้ยินได้ฟังธรรมะ ของพระองค์นะ ดังนั้นผู้ที่จะมีศรัทธาที่ถูกต้องตรงต่อพระองค์ได้เนี่ยอย่างน้อยจะต้องได้ยินได้ฟังทีนี้การได้ยินได้ฟังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะพระองค์บอกว่าศรัทธาเนี่ยสังเกตเห็นว่าภิกขุหรือว่านักบวชหรือสมณพราหมณ์เหล่าใดที่มีความโลภโกรธหลงน้อยเขาก็เลยมีศรัทธาแล้วมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงแล้วก็ฟังซึ่งธรรมของเขานะ แล้วก็ ทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ นะและข้อธรรมทั้งหลายมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะก็มีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่ก็คือขั้นตอนของการที่ คนคนหนึ่งเนี่ยไม่มีศรัทธาอะไรเลยแล้วจะไปมีศรัทธาได้อย่างไรก็จะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการพวกนี้นะก็ประมาณนี้
ค่ะส่วนท่านต่อไปบอกว่าเคยถูกดำเนินคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะเรื่องคดีความเนี่ยเขาบอกว่ามันจบไปแล้วแต่ว่าในใจเขาเนี่ยมันยังไม่จบเพราะว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวคือเขารู้สึกเหมือนกับทำให้ครอบครัวหนึ่งต้องประสบความยากลำบากนะคะก็เลยยังรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลานะคะสอบถามมาว่าจะแก้ไขยังไงดีคะพระอาจารย์
มันมีอย่างนี้กันทุกคนแหละมันเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างสิ่งที่พระศาสดาให้ทำเนี่ย พระองค์บอกว่าอดีตเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ให้ละทิ้งไป อนาคตยังมาไม่ถึงนะก็ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปพะวงกับมันนะ ดังนั้นไม่ว่าเรื่องใดที่เราคิด ปรุงไปในอดีตปรุงไปในอนาคตก็ตามเนี่ย พระองค์ให้เราเนี่ยละนันทิละความเพลิน อย่าไปสนใจมันมันมีขึ้นมาเราก็ทิ้งมัน นะอย่าไปสนใจเนื้อเรื่องเนื้อหาของอารมณ์ นะเมื่อจิตเนี่ยมีการสร้างอารมณ์นั่นคือจิตเนี่ยกำลังสร้างภพ นะและจะนำมาซึ่งชาติ และชรามรณะต่อไป ดังนั้นในขณะที่มันสร้างอารมณ์หรือสร้างภพขึ้น ให้เรารีบละรีบทิ้ง การทิ้งภพการทิ้ง อารมณ์เนี่ยนะเป็นการละสังโยชน์เบื้องสูง นะซึ่งเราจะได้นิสัยในการละการทิ้งตรงเนี้ย ไป นะ ติดตัวเราไปนะข้ามภพข้ามชาตินะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ก็อยากแนะนำให้พวกเราไม่ต้องสนใจเนื้อหาของอารมณ์และอารมณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาเนี่ยให้รีบละนันทิรีบละรีบทิ้ง และความเพลินในอารมณ์ของเราเนี่ยมันจะค่อยๆสั้นลงไปสั้นลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหมดความเพลินอันนั้นก็คือบรรลุมรรคผลขั้นสุดท้ายนะ
ค่ะ ส่วนท่านต่อไปอยากจะขอพระอาจารย์พูดถึงพระอรหันต์นะคะเขาอยากจะทราบว่า พระอรหันต์เนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะยังไงบ้างเหรอคะพระอาจารย์
พระอรหันต์เนี่ยจะมีคุณลักษณะที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัส บอกเอาไว้นะ มี หลายแง่มุมเหมือนกันนะ เป็นลักษณะของการสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะนะ พระอรหันต์จะรู้ความเกิดขึ้นของขันธ์ห้ารู้ความดับไปของขันธ์ห้าและไม่ยึดขันธ์ทั้งห้าปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้แล้วนะขันธ์ทั้งห้าก็คืออะไรบ้างก็คือส่วนรูปกายก็คือก้อนกายของเราเนี่ย ส่วนของเวทนามีอาการสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง ส่วนสัญญาความจำได้หมายรู้ส่วนสังขารความปรุงแต่ง ส่วนของวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งนะอันนี้พระอรหันต์จะ ปล่อยวางได้หมดนะปล่อยวางในลักษณะใดปล่อยวางโดยลักษณะของความยึดถือว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรานะ จะมีนัยยะอื่นอีกเยอะมากเลยตรงนี้สามารถหาอ่านได้จากหนังสือ พุทธวจนะที่ทางวัดนาป่าพงเนี่ยได้ทำไว้ให้แล้วเนี่ยใน20เล่มเล็กนะ หรือของในหนังสือของท่านพุทธทาสก็ได้นะใน5เล่มจากพระองค์นะอันนั้นนะจะมี เครื่องวัดสอบความเป็นพระอรหันต์ที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้นะอันนั้นก็ได้นะ
ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายค่ะพระอาจารย์บอกว่า ความตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่เวลาที่มันเกิดกับคนใกล้ตัวเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะคะเพิ่งสูญเสียคนที่รักไปก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์แนะวิธีการ นะคะว่าเราจะตั้งหลักกับชีวิตต่อไปยังไงดีอะค่ะ
ก็พยายาม <coughs> กลับมาอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ยนะว่าอดีตให้ทิ้งไปอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องไปกังวลนะ พระองค์เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ หรือเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว นะพยายามกลับมาสร้างอารมณ์อันเดียวตรงเนี้ยจะเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งในจิตในใจของเราทำให้เราเนี่ย ไม่ไปวิ่งแสวงหาอารมณ์ นะจิตจะไม่ไปฟุ้ง วุ่นวายกับอารมณ์ต่างๆทั้งอดีตทั้งอนาคต แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ให้ละความเพลินละความเพลินละความเพลินเรื่อยๆ การละความเพลินเป็นการละสังโยชน์เบื้องสูง นะเป็นการละสังโยชน์ที่สร้างภพและสร้างการอุบัตินะ ขึ้นในภพนั้นอย่างนี้ นะ ซึ่งถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะที่สุดแล้ว อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีคุณค่าสำหรับเรา ความเข้มแข็งในจิตในใจสรณะของตัวเราเองเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราต้องใช้ความเพียรที่จะทำฝึกทำฝึกทำไปเรื่อยๆ นะ ซึ่งธรรมชาติของเราเนี่ยมันเป็นธรรมดาเลยที่มันจะฟุ้งมันจะคอยกังวลอะไรกับอารมณ์นั้นอารมณ์นี้มันจะมีอารมณ์อีกมากมายที่เราจะ อะไรอาวรณ์กับมันนะดังนั้นวิธีก็คือพระองค์ให้ละนันทิละนันทิละนันทิแล้วให้กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักคือกายของเราหรือลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันนี้แหละ เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆแล้วเราจะเป็นผู้ที่มีสรณะมีความมั่นคงในจิตในใจนะ
ค่ะ วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ค่ะ
FM91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ